เมื่อถึงวันแดงเดือด บางคนปวดน้อย บางคนปวดมาก ถ้าไม่อยากทรมาน เดี๋ยวเราจะกดจุดให้นะ
Health Trend อัปเดตกันหน่อยก็ดีนะ
ผู้หญิงเกือบทุกคนคงหนีไม่พ้นอาการปวดท้องขณะมีประจำเดือนใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีบรรเทาอาการแตกต่างกันออกไป เช่น การดื่มน้ำอุ่น การประคบร้อน การหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน หรือของหมักดองค่ะ แต่รู้ไหมคะว่า ตัวคุณเองก็สามารถกด สี่ จุดเพื่อหยุดอาการปวดได้ โดยไม่ต้องไปพบแพทย์แผนไทยเลยค่ะ
จุดที่หนึ่ง ใต้ตาตุ่มด้านใน ให้ใช้นิ้วโป้งกดใต้ตาตุ่มฝั่งหัวแม่เท้า จากนั้นนวดคลึงเป็นวงกลม แล้วเพิ่มแรงขึ้นในแต่ละรอบ ครั้งละประมาณ ห้า นาที แล้วทำซ้ำอีกครั้งในเท้าอีกข้าง จุดที่สอง ฝ่าเท้า ใช้กำปั้นนวดลงไปบริเวณกึ่งกลางส้นเท้า นวดไล่ลงมายังปลายส้นเท้า และออกแรงกดลงไป จากนั้นผ่อนแรงลง ทำครั้งละประมาณ ห้า นาที ถ้าไม่ถนัดสามารถใช้นิ้วโป้งในการกดแทนได้ค่ะ และทำซ้ำที่เท้าอีกข้างหนึ่ง
ซึ่งจุดที่หนึ่ง ใต้ตาตุ่มด้านใน และจุดที่สอง ฝ่าเท้า สองจุดนี้ควรกดนวดก่อนมีประจำเดือนเพื่อป้องกันอาการปวด และไม่ควรกดนวดขณะมีประจำเดือนค่ะ จุดที่สาม ข้อมือ จุดนี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดขณะมีประจำเดือน ดังนั้นสามารถกดนวดขณะมีประจำเดือนได้เลยค่ะ
โดยยกมือขวาขึ้นตั้งขนานกับลำตัว แล้วบิดมือไปทางด้านหลัง หลังจากนั้นยกมือซ้ายจับข้อมือขวาจากทางด้านหลัง กดบริเวณข้อมือขวาให้แน่นด้วยนิ้วกลางและนิ้วนาง ทิ้งไว้ สามถึงสิบห้า นาทีจึงค่อยๆคลายออก และทำสลับข้างอีกข้างค่ะ จุดที่สี่ หลังเท้า บริเวณร่องกล้ามเนื้อของนิ้วชี้และนิ้วโป้งของเท้าทั้งสองข้าง ให้ใช้นิ้วโป้งกดนวดวนบริเวณร่องกล้ามเนื้อของเท้าทั้งสองข้าง ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ
ถ้ากดทุกจุดแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น แนะนำปรึกษาแพทย์ด่วนเลยนะคะ